แค่โทรมาถามอาการเฉยๆครับ ยังไม่มีอะไรว่า เขาจะเอายาเอาอะไรมาให้ก็ยังไม่มีครับ <laughs> ก็ตอนนี้ก็ต้องหากินไปเองครับ อย่างผมนี่ก็ มีฟ้าทะลายโจรมากินไปก่อน ส่วนยาพารายาลดน้ำมูกอะไรนี่มีพร้อมอยู่แล้วครับ ก็ถ้าเป็นค่อยกินไม่เป็นก็ไม่เป็นไรก็กินแค่ตัวนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ วันนี้ Esan Thailand ไม่ได้พาไปชมผักชมอะไรครับ วันนี้ ก็ มาเจอกับตัวแล้วครับ มาถึงแล้ว <laughs> โควิดครับ ปกติผมก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ ปกติก็จะใช้ชีวิตอยู่ ที่นา ไปเช้าเย็นกลับอย่างเงี้ยครับเย็นๆ แต่ช่วงนี้พอดี ที่บ้านนะครับ เขามีงานศพเยอะมี คนแก่เสียชีวิต3หลังคาเรือน3ศพครับ ก็ต้องไปนั่งฟังสวดไปอะไรเงี้ยครับ ก็ ไม่รู้ว่าติดมาจากงานไหนช่วงไหน ก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันครับ ก็ พอดีที่บ้าน อยู่หลังติดกันเนี่ยครับ น้องสาวก็ รู้สึกเขาป่วยไม่ป่วยหรอกครับ รู้สึก มีไข้นิดๆ แล้วก็ มีอาการ ไอมีน้ำมูกครับ ก็เลยสงสัยเพื่อความสบายใจก็เลยไปซื้อเครื่องนี้มาครับ ก็เรียกว่า เครื่อง CTS ไปซื้อมาตรวจเองครับ ซื้อมาตรวจเอง ก็ปรากฏว่า ขึ้น2ขีด กันทั้งหมดทั้งบ้านเลยครับ ทั้งน้องสาวแล้วก็ผมอีกคนหนึ่ง ก็เลยเกม <laughs> ครับ ก็ช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ไปถ่ายที่ไหนครับ ก็ตัวเตะเล่นดูในบ้านนะครับ เก็บตัวอยู่ที่บ้าน ก็ช่วงนี้ก็กินอะไรไปก่อนนะครับ ก็ ต้มน้ำสมุนไพรกินแล้วก็ส่วนหนึ่งก็นี่ครับ ซื้อมาติดบ้านไว้ฟ้าทลายโจรครับ ก็ตอนนี้ก็จะกินเช้ากลางวันเย็น มื้อละ3เม็ดครับ ก่อนอาหารครับ แต่ก็เพิ่งกินได้มา 2-3 วันแล้วครับ กินก่อนตรวจด้วยซ้ำไปครับ ก็ ช่วงนี้ก็เลยไม่มีอะไรครับ โตเต๋อยู่แต่บ้านก็เลยคุยกันมั่งครับ <laughs> ช่วงนี้ปกติ ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ค่อยได้ออกตะเวนออกไปถ่าย คลิปที่ไหนเลยครับ ปกติก็จะไปสวนนู้นสวนนี้ถ่ายโคกหนองนาโมเดลอะไรเงี้ย เกษตรผสมผสานเนาะ แต่หลังจากมีโควิดผมก็ไม่กล้าออกไปไหนเหมือนกัน ก็กลัวๆอยู่เหมือนกันครับ แต่ตัวเองก็ ฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วครับ ก็ได้ไฟเซอร์2เข็มครับ ก็ ถือว่าปลอดภัยระดับหนึ่งครับ ตัวผมเองไม่มีอาการอะไรมากครับ มันจะมีตอนเช้าๆเมื่อวานเริ่มเมื่อวานกับวันนี้ครับเช้าๆจะมีน้ำมูกไหลนิดนึง แล้วก็ อาการไข้ ไอหรือเจ็บคออะไรนี่ยังไม่มีครับ อาการพวกนั้นไม่มี แต่ว่า น้องสาวกับ น้องเขยนี่รู้เขา มีอาการไอเจ็บคอมาได้หลายวันแล้วครับ แต่ก็ผมก็พยายามก็ห่างๆอยู่เรื่อยครับ แต่ก็ไม่นึกว่าโอ้ติดไวเหมือนกันไวจริงๆครับ แต่ก็ไม่มีอะไรมากครับ ติดก็ไม่ได้มี อาการข้างเคียงอะไรมากสำหรับตัวผมเองครับก็ น้องสาวก็เหมือนกันครับไม่มีการอะไรอาการอะไรเยอะแยะมากมายครับ ก็เป็นนิดๆหน่อยๆหลังจากเราตรวจ เครื่องด้วย ตัวเองแล้วครับ ก็ได้ผลว่าเป็น2ขีดแล้ว ต่อจากนั้นก็ทำเรื่องครับ ถ่ายบัตรประชาชนคู่กับตัวนี้ครับ แล้วก็ให้เห็นหน้าตัวเองด้วย แล้วก็ส่งไปที่ ส่งรายงาน ไปที่อสมครับ ส่งรายงานส่งรายละเอียดให้อสม ทางอสมเขาก็จะส่ง ต่อไปที่อนามัยตำบล อนามัยตำบลเขาจะส่งเรื่องไปที่โรงพยาบาลใหญ่ที่ ประจำอำเภออีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ตั้งแต่เมื่อวานครับ ตั้งแต่ตรวจพบก็เราก็ทำเดินเรื่องเลย แล้วเราก็เริ่มกักตัวเลย ไม่ออกไปไหนแล้วครับ แล้วก็ มาวันนี้ช่วงบ่ายๆครับ ก็มี ทางเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลที่ศรีขอรภูมิครับ เขาโทรมาถามอาการ ว่าเป็นอะไรเป็นยังไงมั่งครับ หลังจากเขาได้รับเอกสารจาก ทาง อนามัยตำบลครับ ก็ แค่โทรมาถามอาการเฉยๆครับ ยังไม่มีอะไรว่า เขาจะเอายาอะไรมาให้ก็ยังไม่มีครับ <laughs> ก็ตอนนี้ก็ต้องหากินไปเองครับ อย่างผมนี่ก็ มีฟ้าทะลายโจรกินไปก่อน ส่วนยาพารายาลดน้ำมูกอะไรนี่มีพร้อมอยู่แล้วครับ ก็ถ้าเป็นค่อยกินไม่เป็นก็ไม่เป็นไรก็กินแค่ตัวนี้ไปก่อนกับต้มน้ำสมุนไพรครับ พวกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็ต้มไปกิน แล้วก็มะนาวมั่งครับมะนาวบีบแล้วก็กินกระเทียมเยอะๆอะไรพวกนี้ครับ ก็กินไป ก็ไม่มีอะไรน่ากังวลครับ ก็ สามารถดูแลกันไปก็คอยดูอีกทีว่าทาง โรงพยาบาลเขาจะ หรือทาง อนามัยตำบลเขาจะมีอะไรมาให้บ้างหรือเปล่า ตอนนี้ก็ยังไม่มีครับ ยังไม่มีอะไรก็ยังอยู่ปกติแต่เราก็ ทางอสมหมู่บ้านเขาก็เอาป้ายมาติดไว้หน้าบ้านครับ ว่า กักตัวอยู่ครับ ก็เลยวันนี้ก็
ไปปัดเรียนยา
เอาบรรยากาศ
เกี่ยวกับ
การกักตัววันถือว่าเป็นวันแรกเนาะเป็นทางการหรือตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับเริ่มตั้งแต่เมื่อวานเป็นทางการ มาให้ชม กันครับเพราะว่า คงจะไม่ได้ถ่าย พืชผักอะไรเกี่ยวกับเกษตรเท่าไหร่หรือไม่แน่ครับเดี๋ยว ต้องกักตัว10 วันครับต้องทำนู่นทำนี่ อาจจะได้ถ่ายทำมั่งครับ
อีพี่ว่า ก็ไปเนมยาเส้นนั่นพี่บอยนายกถึงว่าคุณปะกูโดนอัง ว่าที่บอกไปให้โดยยายโดนจุปากกัน กลับเอาในเอ้ยโวไปจังกันเนาะ เจอเตอในหนู ปี ยายลวดยาเสร็จอีกจบพี่บอยนายก ไป